จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณวิ่งบนสองสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ จ้ะสำหรับสองสูตรวิ่งบนของเรานะคะสองตัวเลขจะมาหนึ่งตัวเลขนะคะแล้วก็สำหรับสองสูตรของเรานะคะวิ่งบนก็ชนกันด้วยนะคะท่านผู้ชม ก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นวิ่งบนของเราทั้งสองสูตรนี้มีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับสองสูตรของเรานี้มีตัวเลขชนอะไรบ้างนะคะ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ จ้ะรวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสำหรับคลิปนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณวิ่งบน ตัวเลขชนสองสูตรนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเอาหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่สามบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกกับเก้าคงที่นะคะ สำหรับสูตรคำนวณแรกของเรานะคะ การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในสูตรที่หนึ่งนะคะคำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขห้า ห้าบวกหกนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดนะคะ ห้าบวกหก สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปด สิบเก้า สิบเก้าบวกสองนะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกเก้าคงที่นะคะก็ได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งและเลขศูนย์นะคะผลออก สามตัวบนนะคะสามเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้นะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสำหรับงวดนี้สามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขเก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกเก้านะคะได้สิบแปดได้เลขเด่นแปดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าและเลขแปดผลออกสามตัวบนนะคะแปดหนึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะสำหรับงวดนี้สามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกหก สิบหก สิบหกบวกสี่นะคะยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกเก้านะคะก็ได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์และเลขเก้าผลออกสามตัวบนเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้วิ่งบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ เลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้สามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ดนะคะ เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะ เลขเจ็ด เจ็ดบวกเก้านะคะสิบหก สิบหกบวกห้า สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกกับเก้าคงที่นะคะก็ได้สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์แปดสาม การคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนศูนย์แปดสามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้วิ่งบนเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะเลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนสามตัวบนนะคะออกศูนย์แปดสาม เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขสอง สองบวกแปดนะคะ ได้สิบ สิบบวกห้า สิบห้า สิบห้าบวกสามนะคะสิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกเก้านะคะก็ได้สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดเก้าสาม สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนแปดเก้าสามเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณนะคะในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะสามตัวบนในงวดนี้ออกแปดเก้าสามนะคะ สำหรับตัวเลขเด่นแปดนี้คืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขเด่นในการคำนวณตัวเลขแปดนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยคืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา แนวทางการคำนวณสูตรในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สำหรับวิ่งบนนี้สูตรที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกห้านะคะสิบสอง สิบสองบวกเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกเก้านะคะก็ได้สิบห้าได้เลขเด่นห้าสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรวิ่งบนในสูตรที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลขหกและเลขห้านะคะท่านผู้ชม เลขเด่นวิ่งบนของเรานะคะสำหรับวันนี้สูตรที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหกและเลขห้านะคะ เรามารับชมกันต่อสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนในสูตรที่สองนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณที่สองนะคะวิ่งบนของเรานะคะขอแนะนำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเอาหลักร้อยบนสามครั้งนะคะบวกกับหลักร้อยครั้งที่สองนะคะบวกกับเจ็ดคงที่นะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณด้วยกันต่อนะคะว่าสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในสูตรคำนวณที่สองของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักร้อย สามครั้งนะคะสองคูณสามนะคะได้หก หกบวกห้านะคะ หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกกับเจ็ดนะคะได้แปด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้นะคะเลขหนึ่งและเลขแปดผลออกสามตัวบนสามเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นแนวทางการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามตัวบนในงวดนี้ออกสามเก้าหนึ่ง เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยบนสามครั้งนะคะสามคูณสามได้เก้า เก้าบวกห้านะคะสิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกกับเจ็ดนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนแปดหนึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้วิ่งบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบและหน่วยบนนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง จ้ะเรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยสามครั้งนะคะแปดคูณสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกนะคะ ยี่สิบสี่บวกหก สามสิบ สามสิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกกับเจ็ดนะคะก็ได้เจ็ด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์และเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้น เลขเด่นวิ่งบนสำหรับงวดนี้นะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามตัวบนนะคะออกเก้าเก้าเจ็ด จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบนสามครั้งเก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหก สามสิบสาม สามสิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกเจ็ดนะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์แปดสาม สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามและเลขศูนย์ผลออกสามตัวบนศูนย์แปดสามเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้การคำนวณสูตรนะคะเข้าทั้งสองตัวเลขนะคะเลขสามและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นที่คำนวณได้นะคะเข้าทั้งสองตัวเลขนะคะเลขศูนย์เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะและเลขสามเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนจ้ะสำหรับสามตัวบนในงวดนี้ออกนะคะศูนย์แปดสาม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยสามครั้งนะคะศูนย์คูณสามก็ได้ศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งนะคะก็ได้หนึ่ง ได้เลขเด่นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดนะคะได้แปดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดเก้าสาม การคำนวณหาเลขเด่น วิ่งบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้นะคะเลขหนึ่งและเลขแปดผลออกสามตัวบนนะคะแปดเก้าสามเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะเลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนสามตัวบนในงวดนี้นะคะแปดเก้าสามนะคะ สำหรับตัวเลขเด่นแปดนี้คืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม วิ่งบนนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนนี้เป็นสูตรคำนวณที่สองนะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำก็จะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันว่าสำหรับวิ่งบนของเราในวันนี้สองสูตรของเรานะคะมีตัวเลขเด่นอะไรบ้างแล้วก็เข้าตัวเลขชนอะไรบ้างนะคะ หลักร้อยบนสามครั้งนะคะแปดคูณสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้านะคะยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกกับเจ็ดนะคะก็ได้สิบหกได้เลขเด่นหกสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรวิ่งบนในสูตรคำนวณที่สองนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลขเก้าและเลขหกนะคะท่านผู้ชมจ้ะเลขเด่นวิ่งบนในสูตรคำนวณที่สองนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้นะคะเลขเก้าและเลขหกนะคะ ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะสำหรับสองสูตรนี้ก็คำนวณได้นะคะเลขหกเลขห้าและเลขเก้านะคะท่านผู้ชมก็สำหรับสองสูตรนี้แล้วเข้าตัวเลขชนเลขหกนะคะวิ่งบนของเราสำหรับการคำนวณในวันนี้นะคะวิ่งบนเข้าตัวเลขชนเลขหกนะคะก็ไม่แน่นะคะเลขหกตัวเลขชนก็อาจจะไม่มาก็ได้นะคะเพราะว่า สำหรับสูตรคำนวณของเราที่ลงให้หลายงวดผ่านมาแล้วนะคะตัวเลขชนของเรานะคะก็ไม่เคยมาเลยแต่ว่าตัวเลขไม่ชนนะคะก็มานะคะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะสำหรับผลลัพธ์ในอนาคตนะคะเราก็มาคอยลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะจ้ะสรุปนะคะคือก็คือว่าวิ่งบนของเราในวันนี้นะคะสองศูนย์นะคะคำนวณได้นะคะสามตัวเลขเด่นนะคะเลขหกเลขห้าและเลขเก้านะคะท่านผู้ชมยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ